สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะครับของเราตอนนี้เป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่ากำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวนะครับที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็ยังมีอยู่อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ แต่ฝั่งขาลงนี้นะครับเขาเป็นแค่หลุมๆเนินๆนั่นก็หมายความว่าเขายังอยู่ในกรอบนะครับที่เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway อยู่นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณที่การจบรอบของก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่ confirm ว่าเกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับแบบนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเช้านี้เดินทางมาแล้วนะครับสามแท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอให้จบรอบก่อนนะครับนะนะฮะขอให้เขาจบรอบก่อนแล้วเขาเกิดรอบสัญญาณใหม่ค่อยว่ากันนะผลปรากฏว่าก็เกิดรอบสัญญาณใหม่เช้านี้เองนะครับ ส่วนระยะใกล้นะครับในระยะใกล้วันนี้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะไม่เยอะแล้วนะครับนะฮะก็มีอยู่ในเข้ามาอยู่ในโซน over แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าตรงนี้ก็คือการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้เท่านั้นนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ในระยะใกล้อาจจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะพักตัวสักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะฮะเราเรียกว่าเดินทางต่อนั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับก็ สิบหก แท่งก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอให้เขา ย่อตัวลงมานิดนึงขอให้พักตัวเพื่อจบรอบก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าก็เดินทางต่อจริงๆตามที่คาดการไว้นะครับนะฮะแล้วก็เมื่อวานก็มีนะฮะ Sto นะครับนะฮะกลับขึ้นมาอยู่ในโซนซูเปอร์เราก็สันนิษฐานและคาดการว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high แล้วผลปรากฏว่านะครับก็เพิ่งเคลียร์ higher high ชั่วโมงนี้เองนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งนิดนึงนะฮะหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ confirm นะว่ากำลังจะหดตัวกลับนะฮะก็เป็นยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบรุนแรงเลยนะครับเช้านี้แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับในระยะใกล้นะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะนะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีน้อยขออย่างน้อยก็ต้องมีการพักตัวแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเสาร์นี้นะฮะเรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับเพราะว่าเสาร์ที่แล้วนะครับเราเลื่อนกันมานะครับเพราะว่ามีเฟส Exchange นิดหน่อยนะครับแบบนี้นะครับนะฮะอ่าก็สามารถ confirm การลงทบทวนได้สำหรับผู้ที่เรียนมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ